สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเถ่างอผู้หากินหมานนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดบ้านชาดอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับประจำเช้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องบรรยากาศคึกคักแห้งพี่น้องอู้กระแสโครงการอ่าคนไทยกินเนื้อโคไทยโลละแปดสิบบาทแล้วก็รับซื้อโลละสองร้อยพี่น้องเฮ็ดให้สถานการณ์ราคางัวควายขยับขึ้น ครับหลายอย่างคือตอนนี้งัวควายมันเหลือน้อยครับพี่น้องงัวควายมันเหลือน้อยโดยเฉพาะงัวนะพี่น้องงัวงามกับเออโดยเฉพาะควายครับพี่น้องควายงามเลยนี่ราคาก้าวกระโดดเลยครับพี่น้อง ตลาดนี้เปิดทำการซื้อขายทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องกำลังสวนเข้าสิวะ
กำลังสวนเข้าครับ
ขายยี่บาทละนั่น
ขายแล้วครับ
ขายไปยี่บาทครับ
ขายไปสิบสามห้าร้อยครับ
หมื่นสามห้าร้อยเนาะ
ครับผม
เป็นแม่สาวน้อยเนาะ
เป็นสาวน้อยครับ
แม่สาวน้อยหมื่นสามห้าร้อยกำลัง
แม่มันขายไปแล้วครับ
แม่ขายไปแล้วไปเวียดนาม
ไปเวียดครับ
ไปเวียด
ครับ
<laughs> อันนี้เอามาจากตัวพ่อ
เอามาหาตัวครับ
เอามาหาตัวขายเบิดแล้ว
ขายไปแล้วครับ
ขายเบิดแล้วโอ้ขายดี
ครับผม ครับ
อ่ะหมื่นสามห้าร้อยครับพี่น้องขายเรียบร้อยอันนี้คือราคาจริงในสนามนะครับพี่น้อง อ่ะราคาซื้อขายพ่อบุญมีสวัสดีครับ วันนี้ได้กี่ตัวพ่อ
สามสิบหก
สามสิบหกตัวเออพ่อบุญมีจากในห้างจากจังหวัดอ่าพะเยาเลยนะพี่น้องจากภาคเหนือเลย อ่ะมาเบิ่งสถานการณ์ราคา โอ้ยคนหลายครับหลายแน่พี่น้อง จังน้อยเกี่ยวเข่านี่ยังหลายกว่านี้ครับเกี่ยวเข่าเสร็จแล้วคนสิหางัวควายไปเลี้ยงหลายกว่านี้แต่ว่าคนที่เพิ่นมองการไกลมาว่าเพิ่นว่าเดี๋ยวเกี่ยวเขาแล้วราคามันอาจจะขยับขึ้นเนี่ยพี่น้องคนมาหาซื้อนะครับเบิ่ง เออคือคักคักพี่น้องเบิ่งแน่นเอียด <laughs> ผมว่ามันมาเที่ยว ป้ามากินลาบติแม่ป้า แม่นมได้ลาบยังแม่
ลาบหมูค่ะลาบหมู
ลาลาบลาบหมูอ่ะแซ่บแซ่บแม่แซ่บแซ่บ ขายเลยติพ่อ
ยังยังครับ
เจ้าบาทเนี่ย
ผมมองไว้หกหมื่นสี่ครับ
หกหมื่นสี่พอพันติโอ้ลดลด
บอบอขายราคาเนื้อครับ
ขายราคาเนื้อเลยหกหมื่นสี่
ขายราคาท้องตลาด
ให้ให้เท่าไหร่เวียดนามให้เท่าไหร่
เอาต่อรถหกหมื่น
เขาหลอดหกหกหมื่นเหลือหาหมื่นกว่า อ่ะพี่น้องตัวนี้หกหมื่นสาม เวียดนามให้หาหมื่นกว่าแล้วนะครับตัวนี้
แค่ดึงมันแห้งไว้
อ่ะหากันแล้วดึงมันแห้งเดี๋ยวหางมันหลุดดิหางมันงามเนาะ
อ๋อมันมันดิแคะมันดิคุ้ยมันดิเครียดไหม
โอ้มันสิมันสิเครียดเนาะ
มันดิ้นไหม
อ่ะพี่น้องมึงเวียดนามเล่นของไงตลอดละพี่น้องมึง ตัวนี้ห้องไปหกหมื่นสามพี่น้องเวียดนามให้หาหมื่นกว่าแล้วล่ะ ครับ <laughs> ได้กี่ตัวแล้ว ได้สิบสองตัวอ๋อได้สิบสองตัววันนี้ได้กี่ตัวละ
สามสิบ
สามสิบได้วัวหรือควาย
ควายวัว
ควายโอ้ราคาเป็นไงบ้างแพงมั้งไหม
แปลงแล้ว
แพงแพงไงล่ะ <laughs> มีแต่คนหนุ่มไหมล่ะมีแต่คนหนุ่มหน้าตาดีๆเป็นดาราได้บุละ <laughs> เออหกหมื่นสามกันกำลังต่อรองราคากัน ครับบรรยากาศคึกคักด้วยครับพี่น้องเดี๋ยว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งนี่ขายกันไปเนี่ย ขายแล้วบ่ตอนนี้ขายขายไปนี่ เที่ยวเที่ยวได้ตัวไหนมา
แม่นเหมือนอะไร
อ๋อนี่มันยังเนี่ย
มูลาแค่ครับ
มูลาแคะ
แม่น
<laughs> จากบาทเนี่ย
ห้องไว้สอง
สองหมื่นมูลาแคะพี่น้องมูลาแคะสองหมื่นตัวผู้ตัวแม่ โอ้ตัวผู้มันมันจะปีเหรอ
สองปีเลย
สองปีกว่าแตะมูลากับแคะแล้วนี่ไอ้กะกะกะแปลกแล้วมาเจอแคะเข้าไปอีก
แมน
ครับสองหมื่นนะครับ อ่ะอันนี้แมันบ่
แมนแมนครับ
เผือกผูกแม่
แม่ครับโตแม่ครับ
เจ้าบาทครับเผือก สองหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเอาเผือกสาวน้อยครับน้องสองหมื่นห้าพี่น้องอู้ราคา ถือว่าราคานี่ ราคาแข็งขึ้นบ่ ราคาแข็งขึ้นนี่เนาะดีขึ้นเพราะว่าเขาเขาไปซื้อน้ำไทยบ้านกับแพงขึ้นเนาะพี่น้องเอายังไงคือไทยบ้านก็ว่า
แมน
กระแสข่าวมันว่าราคาขึ้นไทยบ้านก็ขายแพงขึ้นเนาะ
แมน
ครับเอาให้มันขึ้นขึ้นแล้วพี่น้องมันจังซื้อง่ายขายคล่อง อันนี้ผู้หรือแม่
ตัวแม่ครับ
แม่สาวบ่
ครับแม่สาวลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มเจ้าบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบห้า
สามหมื่นห้าพี่น้องเอาตัวนี้สามหมื่นห้านะครับสูงประมาณร้อยสามสิบบวกบวกเนาะ
แมนครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
ครับ
สามหมื่นเจ็ดกับสามหมื่นห้าได้พี่น้องนี่สามหมื่นห้าอันนั้นสามหมื่นเจ็ดครับแม่สาวน้อย ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
สี่สี่สี่ห้าครับ
สี่สี่สี่ห้าครับหอยทิวกันทรวิชัยมหาสารคามอ่ะแคะได้พี่น้องนี่แคะทึ่งมูลาพร้อม <laughs> เปลือกแม่สาวน้อยสองหมื่นห้าด้วยครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งราคาโอ้ถือว่าราคา เอางานราคา เก่ากระโดดพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องผมผมเปรียบเทียบเลยพี่น้องแต่ นี่เผือกหน่อยตะกี้มันราคาหมื่นกว่า นี่พี่น้องตะกี้สาวน้อยสิราคาหมื่นกว่านะครับมื้อนี้ขึ้นมาสองหมื่นกว่าเลย อ่ะ เอามาเบิ่งเวียดนามกำลังต่อผู้ใหญ่ครับพี่น้องเบิดไอ้วัน พี่น้องเบิ่งเบิ่ง วันจะซื้อตัวนี้อ่ะ ซื้อตัวนี้อ่ะ
ทำไมไม่ตังค์ลูกพี่
ไม่มีตา <laughs> เอาพี่น้องกำลังต่อรองราคากันโอ้ เจ้าบาทพอตัวนี้ ห้องเจ้าบาท
หกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าเวียดนามให้เจ้าบาท
หกหมื่นกับหกหมื่นนี่แหละ
เพื่อนไหนหกหมื่น
หกหมื่นนี่แหละ
เพื่อนไหนหาเก้าหกหมื่น อ่ะเดี๋ยวมันต่อรองกันราคากันพี่น้อง อ่ะขาดกันมาทั้งหลายดอก ย้ำใส่กันเอา โอ้
น้องคุยหน่อย
อ่ะครับผม อ่ะพี่น้องเบิ่งราคาควาย
การจราจรด้านนอกแน่นนะคะ ในช่วงนี้กำลัง
ไอเบียร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขายเบิร์ดไปหมดเนี่ย
ยังครับลูกพี่
เหลืออีกโต
เหลือสามตัวครับ
เอามาจักโต
เอามาหาตัวครับ
เอามาหาขายเราสองเหลือสามครับผมวันได้กี่ตัววันนี้วัน
ไม่บอก
ไม่บอก <laughs> ไม่มีแกล้งบอกอะ <laughs> วันเวียดนามพี่น้องวันเวียดนาม พ่อสวัสดีครับ ขายเบิร์ดไป
อันเอาวัวมากครับ
เอางัวมา
ขายวัวจ้า
ขายเบิร์ดไป
ไปแล้วครับ
งัวเบิร์ดแล้วไปเวียดบ่
ขาดละสอง ครับ
ไปเวียดนามเลยงัวใหญ่
วัวใหญ่
โอ้ของใหญ่งัวแม่สาวใหญ่เวียดนามมาเบิด ครับพี่น้อง
เก็บกระเป๋าได้เก็บโทรศัพท์ได้ก็แจ้งหากันค่ะ
อ่ะเบิ่งราคาควายงามพี่น้องโอ้ควายงามบ่เห็นอีหลีพี่น้อง
แล้วก็อย่าลืมความซื่อสัตย์ต่ออาชีพ
แต่ว่ามื้อคืนนี่ผมได้แม่เผือกตัวนึงครับพี่น้องแม่สาว
ใช้บัตรประจำตัวของท่านเองนะคะในการนำไปในการซื้อขาย
เอามาแพงที่สุดเท่าที่ผมซื้อครับพี่น้องเป็นควายสาวน้อยอายุสิบเอ็ดเดือนทายาทแก้วฟ้า
พยายามรักษากติกาเพื่อประโยชน์ของท่านผู้สร้าง
แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยซื้อแต่ว่าผมต้องซื้อไว้ เพราะว่าตัวงามๆมันไปเบิดแล้วครับพี่น้อง
เพื่อประโยชน์ทั้งพี่น้องเอง
โอ
เจ้าของควายก็ต้องดูด้วยว่าขายของปลอมหรือยัง
้ ว่าว่าสิหาควายงามให้พี่น้องเบิ่งจักโตบ่มีเลย
เงินกินหรือยังหายอ่านบ่ออกไปดูแย่งให้มัน
โอ้ พี่น้องเบิ่ง
ดูแย่งเจ้าของค่ะ
มันบ่มีอีหลีครับพี่น้องเบิ่ง
เออยางไปยางมากินนมถือขนมโตเขาก็จะจำได้แล้วค่ะเนาะ
เอ่อแต่เก่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนควายงามพี่น้องโซนควายงามเดี๋ยวนี้
อันนี้เป็นเรื่องของความรอบคอบ
บ่บ่มีเลยครับพี่น้องเป็นควายเลี้ยงควายลอยเลี้ยงเป็นส่วนใหญ่เลย
พี่น้องของเราก็อย่าลืมนะคะทุกนัดทุกสัปดาห์
อ่ะ
ตลาดนัดบ้านชาติของเรานะคะก็
อ่ะ ขายยาบาทแล้วพ่อเนี่ย
บริการแก่พี่น้องด้วยน้ำใจ
ขายยาบาทสองคู่เนี่ย
ด้วยรักและห่วงใยเราอยู่แลด้วยกันมานานเราก็ต้องเข้าใจ
สองโต อ่าตัวละเจ็ดพันกว่าบาทนะครับพี่น้องตัวละเจ็ดพันกว่าบาทอ่ะ
สภาพอัตคัดตอนนี้ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำ
ตัวละเจ็ดพันกว่าบาทเป็นตัวผู้เป็นตัวแม่สองตัวเลย
ในเรื่องของการเจาะ
ตัวละเจ็ดพันกว่าบาทครับพี่น้องอ่ะขายเรียบร้อย โอ้
อ่าผู้ใดเอากล้องซองทางไกลไปกับเบิ้งจังกะเด้อ
คำสองนั่งกันทางไหน
อ่าซื้อกล้องไปไปหาเจ้าของกล้องนะ ก็จะได้ซื้อ
<laughs> ขายอะไรที่พ่อนี่
ในช่วงนี้ก็ดูแลนะคะดูแลให้กับพี่น้องของเรานะคะ
โอ้เอาเหลือขายแม่ไปแล้วแม่ขายบาทพ่อ อ๋อพ่อซื้อลูกแล้ว
เพราะว่าการ
ครับผม อ่ะพี่น้องมื้อนี้ทองงอก็ได้หลายโตครับประมาณสี่สิบโตครับรถสามสี่คันนะครับพี่น้องใส่รถเทิงควายเผือกอ่าลูกแก้วฟ้าน้ำแล้วก็ อ่าควายน้อยครับหลายๆโตนะครับ อ่าเริ่มต้นที่สองพันห้านะครับตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆก็สองพันห้านะครับพี่น้องอ่ะตัวเล็กสองพันห้านะครับ อ่ะใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับผมอ่าศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สามห้าหกเก้านะครับเบอร์โทรนะครับ ครับนี่ครับ โอ้พี่น้องผมวนอยู่สามรอบหาควายงามบ่พอจักโตพี่น้อง มันไปใส่เบิดล่ะครับ โอ้นี่มันก็งามแบบว่างามกลางๆนะครับเป็น เป็นกลางๆเบิ่งตัวนี้ตัวนี้บาทพ่อ
เก้าห้า
ฮะ
เก้าห้า
เศร้าหาสองหมื่นห้าพันบาทพี่น้องเป็นแม่สาวสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกลบครับสองหมื่นห้าพันบาท เอามาอีกตัวพ่อมันนี่
เอามาสิบ
สิบโต
เอ็ดตัว
สิบเอ็ด
ครับ
เหลืออีกตัว
เหลือตัวเดียวเลยจะไปมันแล้วมันตัวไปจากสามหมื่นเหลือสองหมื่นห้า
เหลือตัวเดียว <laughs> อยากจากเหลือตัวเดียว
ยังไว้ต่อได้อีก
ว่ามันเหลือตัวเดียวเนาะเท่าไรก็ได้ดอกกำไรได้หลายหรอ จากสิบกว่าโตขายเบิดเหลือตัวเดียว มือ มือมือเศร้าห้อง สามหมื่นมาที่เหลือสองหมื่นหาได้พี่น้องเอาต่อเอาเราเท่าไรเราก็ขายดอก มีเบอร์โทรป่ะ
นี่
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สี่เก้าแปดสาม
สี่เก้าสี่เก้าแปดแปดดิ <laughs> ไอ้วันเวียดนามมากวนพี่น้องสี่เก้ายังวะ
สี่เก้าแปดสาม
สี่เก้าแปดสามเนาะครับผมอ่ะไปอยากได้ควายแม่สาวครับพี่น้องหนาๆอ้วนๆสองหมื่นห้าครับราคาห้องต่อได้เบิดมือ ขอบคุณว่า เอาผู้รอ ผู้รอจะบาทเนาะครับตัวนี้
เปิดไปสิบห้าครับ
เปิดไว้หมื่นห้าเนาะครับผู้น้อยรอครับสำหรับคนที่อยากเอาไปคุ้มฝูงนะครับนี่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ่ะหมื่นห้าพี่น้อง สูงประมาณร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับยี่สิบบวกครับผมฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เก้าสี่แปดเจ็ด
เก้าสี่แปดเจ็ดเนาะ
ครับผมครับห้อยตักครับ
ห้อยยังครับ ห้อยตักเนาะทางไหนครับ
ตักสูงครับตักสูงครับ
ตักซ้ำสูงอ่ะพี่น้องมึงโอ้บรรยากาศพี่น้องมึง แต่ ก็ซื้อขายกันดีนะครับร้อยเนื้อเพราะว่าควายงามมันกับเบิดแล้วครับพี่น้องโอ้เสียดายเมื่อสองเดือนที่แล้วผมไม่ได้เก็บไว้พี่น้องเสียดายแห้งครับ ช่วงนั้นเขาเวียดนามมากวาดเอาเบิดพี่น้อง อันนี้ผูหรือแม่พ่อ
โอ้ละ
เจ้าบาทละขายแล้วติ คือฉีดสเปรย์แล้ว ฉีดกระสังเบิร์นเวียดนามฉีดบ่ สิเอาเท่าไหร่ละบัดเนี่ย
เก้าพันเป็นสามเก้า
เท่าไหร่ก็
สามเก้า
สามหมื่นเก้า พ่อให้เจ้าบาทเนาะ
แปดพันสามร้อย
สามหมื่นแปดพันสามร้อยเอาคือขาดกันเมื่อกี้บาทเนี่ยขาดกันอยู่เจ็ดร้อยที่ว่า เวียดนามตัวนี้ <laughs> โอ้เวียดนามพี่น้องมาเป็นคนไทย เวียดนามเวียดนามได้กี่ตัวแล้ว วันนี้ซื้อกี่ตัวแล้ว อ่ะพี่น้องมึงบ่พอสี่หมื่นตัวผู้อ้วน สามหมื่นเก้าอีกทีครับโอ้มันอาจจะจอยนะพี่น้องโอ้แม่นี่ไหม อ่านี่ป้ายังต่ออยู่นะยังต่อคู่นี้อยู่นะ
ไหน ตัวผู้ขายแล้ว
ตัวผู้ขายแล้วขายแล้วบ่ ขายไปจะบาทตัวผู้ ห้าหมื่นแปดแล้วตัวเมียจะเอาด้วย นี่เวียดนามเอาของใหญ่เท่าไหร่นะ สี่หมื่นเจ็ด พ่อจะเอาเท่าไหร่ ห้าหมื่นขาดกันสามพันนี่นิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้แต่มันแม่ใหญ่เนาะ ฮะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาพี่น้องเพิ่นจะเอาหาหมื่นเวียดนามให้สี่หมื่นเจ็ดพี่น้องของใหญ่ไปเวียดเบิร์ดครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมส้น เอ่องัวได้พี่น้องส้นงัวพี่น้อง
มาเนี่ยเขาก็ไปหาคนใหม่
นี่โอ้ โอ้งัวงาม เห็นงัวงามได้พี่น้องโอ้ตัวผู้ลอยอย่างดี ไม่รู้ว่ามันซื้อขายไปครับน้องครับ
ทั้งวัวทั้งควายเลยค่ะ
อ่ะ เอ๊ะงัวกำลังทยอยออกขายยาบาทพ่อตัวนี้
ขายสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามครับขายเรียบร้อยครับขายเนื้อไปเวียดนาม โอ้นี่ครับพี่น้องเจ้าของเงิน
ครับ
ครับผมได้ตัวไหนมา
รวบเหรอครับไอ้รวบเหรอ
เจ้าบาทผู้รอ
เจ็ดพันห้าหมื่นเจ็ดพันห้าต่อได้ทั้ง
เจ็ดพันห้าหมื่นเจ็ดพันห้าต่อได้เบิดมือหมื่นเจ็ดพันห้าได้พี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทตัวผู้รอ
ขาบางเทียง
อืมโอ้โห ถอยถอยขายเจ้าบาทแล้ว
ขายเก้าพันครับ
ขายมาถึงหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องเก้าพันบาท กี่บาทเนี่ย
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม นะไปเวียดนามนะครับพี่น้องเวียดนามขนเองเลย สองหมื่นสามสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง ขายขายกี่บาทแล้วเนี่ยครับ
สองหมื่นกว่าครับ
สองหมื่นกว่าขายแล้วครับพี่น้องเป็นผูได้พี่น้องผูสองหมื่นกว่าขายเรียบร้อยครับ โอ้ตัวนี้งามจังเลยไหม ฮะ
ผมมา
บ่นี่ไหมของไผ่นี่ งาม
บ่รู้คือกันครับ
โอ้ พี่น้องโคมนี่งามงาม โอ้ถึงรถมีแต่ตัวงามนะพี่น้องนี่นี่ตัวงาม ตัวแม่พร้อมโอ้เพิ่นขายกันเลยติพ่อนี่ ขายเบิดแล้วโอ้นี่มันคือขายเบิดแล้วครับพี่น้องของงามมันไปก่อนหมู่ เวียดนามกับไล่ซื้อนี่ติดติดเบอร์สิเวียดนามซื้อพี่น้องเวียดนามไล่ซื้อทั้งผู้ทั้งแม่เลยครับตัวน้อย โอ้เอาบักผู้น้อยแล่นเข้ามาเมื่อกี้นายอยู่ทั้งคันนี้แหละครับ อ๋อ งัวบ่หลายเลยเด้อพี่น้องงัวเบาบางเลย งัวก็น้อย อ่ะมาเบิ่งราคาโอ้ตัวผู้นี่ก็รอเด้อครับพี่น้อง ตัวผู้รอเด้อตัวนี้ ของไผ่นะพ่อนี่ ขายเบิดแล้วโอ้มันฉีดสีตีเบอร์ไปน้องนี่สีชมพูนั่นก็ฉีดหัวขายเบิดแล้วไปเวียดครับ โอ้ขายง่ายเนี่ยพี่น้องตัวดีๆมันขายเบิดเลย ครับ เหลือแต่ใจจอยไปถ้าเฮาเลยพี่น้องเพราะว่าเฮาล่อซื้อตอนแพงอย่างเดียวครับเวียดนามซื้อเบิดตัวดีๆ ครับ อืมเนี่ย บรรยากาศการซื้อการขาย นี่ไทยบ้านกับเขาอยู่เด้อครับ สวัสดีครับ ขายเบิร์ดได้ไหมมุนี่ ขายจะบาทไหมสาวหน่อย แปดพันห้าร้อย จักโตเนี่ย ตัวผู้น้อยบาทครับ ตัวผู้หกพันห้าร้อยตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาทโอ้งามเลยครับ พี่น้องมีทุนมาถึงหมื่นก็ซื้อได้แล้วครับ แปดพันห้าร้อย ตัวนั้นหกพันห้า อืมพอซื้อเก็บไว้ครับพี่น้องไทยบ้านเหมือนกับหาได้มากตัวแม่ ตัวนี้เก้าพันห้าตัวแม่บ่ เก้าพันห้าร้อยบาทตัวเมียครับ อ่ะพี่น้องมาพอนายห้อยหน่อยครับผมสวัสดีครับโตปิดเทอมเต
ครับ
ยี่ปอได้แล้วครับ
ปไหนปสาม
<laughs> ขึ้นบอกปอสามตัวตัวตัวเจ้าบาทนี่สาวน้อยนี่ เจ้าบาท
แม่ลูก
เป็นแม่ลูกตีนี่
ครับแม่ลูก
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมเจ้าบาทครับ
สิบแปดครับ
ห้องไว้หมื่นแปดแม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องโอ้ตึกตัวละเก้าพัน อ่ะพี่น้องนี่มันก็ธรรมดาเนาะมันเบิกมันจอยแน่แต่ว่ามันก็งามพี่น้องเอาไปขุนถือกหญ้ามันก็เป็นตัวไม้หมื่นแปด ควายไอ้ง่วงมันจะใส่ครับ
มาจากโคราชครับ
โคราชเนาะฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองแปด
หนึ่งสองแปด
สี่สองเจ็ดเก้าครับ
สี่สองเจ็ดเก้าเนาะหมื่นแปดต่อได้เนาะ
ครับผม
โอ้ได้มาจากโต
แต่ภาษาครับ
สามเหลือสองอ่ะพี่น้องนี่หมื่นแปดเลยครับแม่ลูกเด้อครับ อืมพี่น้องนี่ บรรยากาศการซื้อขายกันต่อรองราคาก็เริ่มซาซาลงนะพี่น้องเพราะว่าผมไปทายงัวก่อนเอามันเป็นยังไงเนี่ยฮะ มันเป็นอย่างคือกองกันทั้งสี่ มันเป็นยังพ่อ
จำมันลมเสียมันนอนสิเหรอครับผมจุงดึงไปแล้วนอน
มันนอน โอ้มูนี่เอายากดิเนาะนั่งเฝ้าเลย
นั่งเฝ้าด้วยเนี่ย นั่งเฝ้าลูกไปพ่อมึงแล้ว
<laughs> เอาบักหลานอนซะ เดี๋ยวเปิ้นสิได้ปันพูดได้กันบ่ไป เออขายไปเนี่ย
ใครนะครับ
ขายตัวจะบาทครับ
มันจะซื้อตัวอะไรพูดแต่ว่ารอรถอยู่
ล่อรถล่อรถมาใส่เอาพี่น้องเมืองว่ามันสิจูงยากมันเป็นสิไรพี่น้องมันนอนเลย
นอน
<laughs> นอนเลยโอ้ยจังสิบ่สู้ อ่ะเบิ่งบรรยากาศกันต่อรองราคา ขายเบิดไปพ่อขายเบิดไป
เนี่ยขายแล้วเนี่ย
แม่ลูกบ่
เออแม่ลูก
ขายจักบาทครับ
ขายสามหมื่น
แม่ลูกสามหมื่น
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกแม่
โอ้แม่กับแม่ลูกกับแม่
นี่
แม่ลูกสามหมื่นขายเรียบร้อยครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
อ่ะนี่ครับพ่อใหญ่ขายไปสามหมื่นนะครับ
ขายไปสามหมื่นแล้วเนี่ย
อ่า แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ
ครับ
ลูกสาวเนาะ
แมนลูกสาว
ขายเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไทยบ้านซื้อไปเลี้ยง
ครับ
เออมันก็ถือตัวละหมื่นกว่าเนาะครับพี่น้องแม่ลูกสามหมื่นขายเรียบร้อยครับ อันนี้คือราคาขายจริงเลยนะครับ อ่าขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ ครับบรรยากาศการต่อรองราคา ส่วนมากก็จะของสวยก็ไปไวแหละครับพี่น้องไปไวเพราะว่ามันหายากจักบาทเนาะนี่จังสิสี่หมื่นเจ็ดเป็นตัวผู้ทับได้ไหมครับตัวนี้
ได้แล้วครับ
เนาะไปหัดได้เลยเนาะไปหัดได้เลยครับพี่น้องสูงร้อยห้าสิบบวกบวกเปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันบาท มันลูกไผเหรอครับตัวนี้
ของไอ้อย่างว่าผมจำอะไรไปของผู้เฒ่าใบมันหายไหม
ของผู้เฒ่าเนาะใบหายเนาะเอากับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเอา
ใบ ครับแมนเบิ้งตัว
ตัวดีหนังหนาดีหาสี่หมื่นเจ็ดดิต่อได้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะใครอยากเอาไปคุ้มฝูงครับ ติดต่อพอกันได้เลย ฝากเบอร์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
สี่สามสามสอง
สี่สามสามสองเนาะพ่อยังครับ
ครับผมห้อยตีบัวใหญ่ครับ
ห้อยตีบัวใหญ่โคราชครับพี่น้องเบิ้งสี่หมื่นเจ็ดพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงได้เลยครับตัวนี้ ขายแล้วทีนี้ครับเนี่ยย่างย่างย่างเออเอาค่อยๆขายไปครับโตงามกับไปก้อนมูโตขี้ไหลกับเรือไว้พี่น้องนี่แหละมันเป็นธรรมดาครับของงามมันก็มีราคาแล้วก็ซื้อกันจริงนะครับเวียดนามก็สู่ราคาเลยล่ะโตตีโตสายพัฒนาเนี่ยมันเอาไปแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับหลายคนก็เข้าใจแต่ว่าเวียดนามเอาไปค้าเอาไปเชือดแต่ว่าบางตัวมันให้ราคาหลายก็หอยไทยให้ให้เกินราคาเนื้อนั่นคือเอาไปเป็นแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เอาผูน้อยโอ้นี่มีน้องมีแต่สายเนื้อเลยอ่ะนี่คือขายกันเรียบร้อยครับแม่พันธุ์ใหญ่ๆไปเวียดนามเดียวนี่ไปใส่นี่
แม่นครับเวียด
ไปเวียดเลยโอ้ซาโลเล่
กล้วยรถผิดทาง เราบัดเอารถไปทาง
ซาโลเล่ <laughs> หันหัน
ไปทางเวียด
หันไปทางลาวไม่ได้ไปทางเวียดแต่ว่านี่ไปไปเวียดนามนะครับพี่น้องมันมีแต่ตัวใหญ่อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายการต่อรองราคาครับอ่ะอย่างทางนี้ทางมันก็ยางยากแน่แหละครับขายไปครับเบิดไป
อันขายแล้วครับ
ขายแล้วโอ้
เหลือแตะยุพุ่นล่ะครับแม่มันสองตัว
ตี แม่ม่านสองตัวขายแล้วของหอยอิสระ
ขายอ่ะ
นี่เอามามาเอางวงงามๆนี่มาสวัสดีครับแม่สาวติปลามีแต่สาวหัวโหลดเลยเป็นเป็นฟาร์มเลยเหรอเนาะยกมาดิเนาะตัวเจ้าบาทแล้วพ่อตัวนี้เจ้าบาทนี่
ตัวนี้ไว้ยี่สิบสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับตัวนี้แล้วพ่อ
ตัวนี้ไว้สิบหก
หมื่นหกแม่หัวโหลดหมื่นหกพี่น้องโอ้ยมีเงินซื้อเก็บไว้พี่น้องเบิ้งหมื่นหก ครับหมื่นหกนะครับพี่น้องตัวนี้ เอาพ่อตัวแดงตัวแดงบาทพ่อ
อีแดงก็ว่ายี่สิบสามห้าร้อยมันแยกลูก
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเอาเป็นแม่แยกลูกบ่
แม่
อ๋อนมยังไข่อยู่เนาะ
ลูกงามงาม
สองหมื่นสามพันห้าร้อย ง่วงงามเลยนะพ่อเนาะโอ้ใครอยากเล่นง่วงงามพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลย ตัวใดอีกพ่อตัวใดอีก
ก็เท่านี้มีสามตัวนี่ละ
หมูมีสามตัวเป็นแม่
พี่ได้หังอันพ่อยี่ หังพ่อยี่สิบมียี่นี่บี
โอ้
เอ๊ะมันเป็นแม่ลูกได้ปะนะ
เป็นแม่ลูก
ของแม่มีสาม
เขาแม่มีสามตัวหมื่นหก สองตัวนี้ตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะพี่น้องมักเลือกตัวไหนหรือยกคอกก็ได้สามตัวพ่อแสนพี่น้อง ฝากเบอร์โทรได้พ่อ
อยู่อยู่กันยาย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
สามเจ็ดหนึ่งเกา
สามเจ็ดห้นึ่งเก้า
พอพ้นแม่ดวน
พอพ้นแม่ดวงครับพี่น้องเอาไปหมากง่วงงาม ตัวละหมื่นกว่าบาทตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ ยกหลายโตกับรถได้ครับพี่น้องยกหลายโตกับรถได้ครับ โอ้ทาง
ไปทายแม่ลูกแม่ยี่นี่นะ
เต้เราอยู่ใส่ละครับ ไอ้แม่นี่บอกโอ้หนังอยู่ตัวนี้
หัวเยี่ยเบีย
เอาแม่สวัสดีครับมาให้เฝ้าง่วงเลยติ ผมมีผู้รอติวันนี้
ถามหาจ้า
ครบนั่นคือรอแต่นั่นไหม ของไผ่นั่นครบนั่น
แม่นี่ล่ะ
เอาแม่ลูกลูกผู้เจ้าบาทแม่ เจ้าบาทเนี่ย
ว่าไว้สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าโอ้แม่ลูกแรกด้วยเนาะ น่าจะเป็นลูกแรกครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ กับลูกตัวผู้สองหมื่นเก้าครบนะอีกแม่ ผมอยากเบิ่งครบนั่นนะ ป้า
ก้มนั่นว่าไว้
ผู้หรือแม่นั่นน่ะ
ตัวแม่
ตัวแม่ดิว่าเป็นตัวผู้เดี๋ยวจะขอไปโทษนะครับ โอ
นั่นว่าไว้สี่หมื่นพัน
้ นี่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทพี่น้องเบิ่งลูกไหม อ๋อสอนลูก สี่หมื่นหนึ่งพันบาทแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ได้
ต่อรองได้สี่หมื่นห้าพี่น้องแต่ว่าตัวงามเลยพี่น้องตัวงาม ลูกมันงามเนาะเยี่ยมโตมันดีครับ หนอกว่ามันง้อผูที่แรกผมเห็นไกลๆว่ามันผูรอ กับสี่หมื่นห้า สองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้มีสองโคมดิแม่
จ้า
หรือเอามาหลายกว่านี้
เอามาสองคม
เอามาสองโคมเนาะฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสองห้าห้าหกหก
ศูนย์หกสอง ห้าห้าหกหก
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้าครับแม่นีแก่งสนามนางโคราชนะครับสองโคมสี่หมื่นห้ากับสองหมื่นเก้าพันบาทยกคู่รถพิเศษเลยนะครับพี่น้องไปมักว่าอ่าร้อยงามกับชุดนี้เลยครับผมสามโตแม่สาวแล้วก็แม่แยกลูกงามๆครับ อ่ะโอ้ชุดนั้นมันขายเอาเบิร์ดแล้วครับ ของดีราคาถูกส่วนมากก็จะไปไหวครับ อ่ะพี่น้องมึง โอ้ตัวงามๆไหลเด้อครับพี่น้อง ตัวงามไหลอยู่เด้อ ครับนี่ซื้อขายกันซื้อขายกันทั้งรถกับหลายนะครับ เอ๊ะท่านนี่ก็ซื้อขายกันทั้งรถ ครับบรรยากาศคึกคักครับตลาดบ้านชาดเมืองพลจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ขายกันไปเนี่ย โอ้ บ่ได้ขาย
ขึ้นเนี่ย
เขาจะจับมาเมื่อคืน จะบาทครับ
เดียวสิบหก
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่สิเอาหมื่นหกครับโอ้ตัวดี โอ้หนังมันหนาเนาะ หนังหนาดี
หนังนะ
โมเมนต์สองหมื่นนี่ครับมาเบิ่งแม่ ต่อได้อีก <laughs> ได้ตัวเดียว ผมว่าเป็นตัวผู้ฝากเบอร์โทรนะครับ
ตัวแม่ตัวแม่
มีเบอร์โทรป่ะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์
หนึ่งหกห้าเจ็ด
หนึ่งหกห้าเจ็ดเนาะหอยยังครับ
ห้อยนิดค่ะ
หอยนิดเนาะครับขอบคุณครับผม
จ้ะ
ขายไปยาบาทแล้วพ่อ
โอ้ยขายแยกกัน
แยกกันเด้ ลูกไปยาบาทเนี่ย ลูกขายไปเจ็ดพันหาได้พี่น้องลูกขายไปเจ็ดพันหาแม่ไม่แน่ใจ ครับนี่บรรยากาศช่วงแปดโมงก็เริ่มทยอยออกครับพี่น้องเอาเบิ่งราคาควายเผือกผู โอ้เวียดนามกำลังต่อยกินกำลังต่อยอยู่ เอา กาดกันเมื่อกี้บาทได้พี่น้อง
กันเลยกาด
ฮะ
กำลังเตือนกันอยู่
ขาดกันได้บาทวะ
ให้ สี่ข้างนี้ดีเลยกเลยหก
อ๋อขาดลูกอ๋อซื้อแม่ลูก ซื้อแม่ลูก
โอ้แห้งปวดปลายทางว่าจะฮอดเจ้า
ไอ้ ไอ้กิมไอ้กิมพี่น้อง นี่ ซื้อแล้วนะครับซื้อแล้ว เท่าไหร่พ่อขายไป ใจเย็น
ตายไปโลด
ขายไปโลดไอ้กิมกำลังต่อเวียดนามกำลังต่ออ่ะตัวได้หกพัน สี่โตเท่าไหร่
บ่สองตัว
สองโต
จะท้ายไปโลด
สองโตยี่บาทพ่อ
ขายหาที่โมงหาที่ตีมันขาย
หาหมื่นสี่หาหมื่นสี่กับหาหมื่นหกครับพี่น้องขาดกันอยู่สองพันนะพี่น้องสองโคมนะครับหาหมื่นหก อ่าเวียดนามให้หาหมื่นสี่ สองโคมครับ แม่ลูกปู่ครับพี่น้องแม่ลูกปู่ครับ บรรยากาศการซื้อขายดูเดือดครับพี่น้องดูเดือดครับ
สิบสองมาให้เจ็ดสิบให้เจ็ดสิบมาให้ห้าสิบสาม
เด้ ลดลงเรื่อย
มีการคุ้มเขาบ่
ๆเด้
ว่าน้าผู้ใดบุญ
เวียดนามติกู
บ่เวียดนามบ่กล้าคู่กันดอก
เออครับครับเอา ครับผม ครับนี่ครับบรรยากาศการซื้อขายครับพี่น้องเมืองบรรยากาศการซื้อขายขายกันเจ้าบาทแล้วครับมื้อนี้ เจ้าบาทสองตัวนี่ สองตัวบ่ ตัวเดียวสามหมื่นสองโอ้ตัวเดียวตัวเดียวได้พี่น้องตัวเดียวสามหมื่นสอง ตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้หมื่นห้าเออมันจอยแน่เนาะพี่น้องหมื่นห้าครับตัวนั้นสามหมื่นสองกันอ้วนก็เป็นราคาเนาะ โอ้พี่น้องมึงสามหมื่นสอง เอ้าพี่น้อง เออตัวนี้สามหมื่นสองตัวนั้นน่ะหมื่นห้าพี่น้องต่างกันนะครับงวดไอ้ควายจอยกับควายอ้อยพยายามเลี้ยงให้มันอ้วนนะครับกันอ้วนมันก็เป็นราคาหนึ่ง ขายกันเรียบร้อย ขายจักบาทพ่อ จักบาทนี่ สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดขายเรียบร้อยครับอ่ะขายแล้วตัวผู้นะครับ ตัวผู้สองหมื่นกว่าครับขายเรียบร้อยครับ นี่คือราคาขายจริงที่ว่าเพิ่นเข็นออกจากสนามนะครับพี่น้อง อ่ะนี่กำลังทยอยออกมา ครับบรรยากาศคือขายคือคักครับพี่น้องตลาดบ้านชาดเมืองพลจังหวัดขอนแก่นครับประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ โอ้ขายไปเนี่ย ขายขายเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นแปดครับตัวแม่สองหมื่นแปดขายแล้ว ตัวนี้จะบาทครับ อันนี้สองหมื่นสองนะสองหมื่นแปดโอ้ว่าแต่มันอ้วนนะพี่น้องว่าแต่มันอ้วนขายได้ขายเป็นราคาเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องข่าวงอผู้หากินหมาแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะพี่น้องอ่ะสำหรับวันนี้ขอเข้ามาสวัสดีครับ